ตรงนี้เจ้าที่กำลังเตรียมเครื่องเตรียมเรือนะครับเพื่อไปดำน้ำชมปะการัง เครื่องเราก็จะใช้เครื่องยนต์ติดท้ายประกอบกับเรือท้องแบน เรือก็จะนั่งได้ประมาณ10 คน ก็จะมีครูฝึกอีก3ก็13กับ14กับเจ้าที่พลขับนะครับครับ ต้องเตรียมเรือนี่ก็จะเหนื่อยหน่อยครับเพราะว่าเครื่องมันหนัก <laughs> มีขั้นตอนอยู่ ก็ใช้เวลาเตรียมเครื่องประมาณ30 นาทีครับเตรียมเครื่องทดลองเรือแล้วก็ไปดูพื้นที่ในการดำน้ำครับเพื่อดูกระแสน้ำก่อนที่จะนำนักท่องเที่ยวลงนะครับ ดูความขุ่นความใสของน้ำ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องผูกเครื่องไว้กับตัวเรือเพื่อกันถ้าเครื่องนี่จะได้อยู่กับเรือกันเครื่องตกน้ำ <laughs> ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะนำเรือลงน้ำครับในขั้นตอนต่อไป ครับวันนี้คลื่นลมก็จะแรงนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการ ทำงานนะครับคลื่นยังได้อยู่ประมาณนี้ ยังไม่ถือว่าแรงมาก ครับ วันนี้จะ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเตรียมเรือครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปดูน้ำไปดูกระแสน้ำดูความขุ่นความใสของน้ำครับ เจ้าที่ก็จะไปตรวจสอบก่อน เพื่อจะนำนักท่องเที่ยวลงได้ถูกที่ครับครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียมใส่ชุดชูชีพกันครับ สายคาดว่า คลื่นลมจะเบาลงครับเพราะตามลักษณะที่เรา สังเกตทุกวัน น้ำช่วงเช้าๆลมจะเข้าเดี๋ยวพอน้ำลงแล้ว คลื่นลมก็จะเบาลงเรื่อยๆครับน้ำก็จะใสขึ้นครับครับ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเดี๋ยวเรามารับเสื้อชูชีพครับการดำน้ำเราต้อง สวมเสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยเราลงน้ำนะครับ ส่วนครูก็จะมี อุปกรณ์คือไลท์บุย อุปกรณ์ช่วยชีวิตคือไลท์บุยแล้วก็เขามีฟินมีแมสมันสามารถครูฝึกเขา ที่เขาไม่ใส่ชูชีพเพราะว่าเพื่อความคล่องตัวในการว่ายน้ำถ้าเราใส่ชูชีพแล้วเราจะว่ายน้ำไม่ได้ครับเพราะงั้นฟินมันจะดีกว่าในการเคลื่อนที่ในการเข้าไปช่วยนักท่องเที่ยวเพราะว่ามันจะลอยตัวได้ดีมากครับ ต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นชูชีพนะครับ ชูชีพของเราเนี่ย ใหม่ครับปลอดภัย มีครบทุกอย่างเราพยายามปรับปรุงให้มันมีคุณภาพนักเที่ยวมาเที่ยวจำนวนเยอะ ก็ต้องนั่งชูชีพเป็นสิ่งสำคัญว่าความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งครับ ก็จะมีชูชีพของเราใหม่สีสวย <laughs> มีทุกไซส์ตั้งแต่ไซส์เด็กๆเด็กตั้งแต่อายุประมาณ4 ขวบเราให้ลงได้ แต่ว่าก็ต้องดูเด็กด้วยว่าเขาสามารถกั้นหายใจอะไรได้หรือเปล่าครูเขาจะประเมินเป็นคนๆไปครับ ก็จะเอาลงได้เขาจะพยายามดู เด็กๆนี่ยิ่งดูแล <laughs> ยิ่งกว่าผู้ใหญ่ครับ <laughs> ก็จะมีแมสของเราก็จะ มีอุปกรณ์นี่คือทีนี้ท่อ หน้ากากดำน้ำหรือแมสเนี่ยแล้วก็ท่อหายใจตรงนี้ บางคนอาจจะไม่เคยใช้เราจะมีครูฝึกคอยแนะนำให้ แล้วก็ใช้ไม่ยากครับก็ง่ายไม่ได้มีขั้นตอนอะไรเยอะครูฝึกเขาฝึกประมาณ10 นาที เราก็สามารถใช้ท่อหายใจใช้หน้ากากได้แล้ว ระหว่างการดำน้ำก็จะมีครูคอยแก้ปัญหาคอยดูแลเราตลอดไม่ได้ห่างอยู่กันแค่นี้เรียกกันได้ การดำน้ำแบบ snorkel ผิวน้ำเราไม่ได้ดำลงไปข้างล่างเราใช้อากาศปกติ เพราะงั้นเราสามารถคลายท่อเปิดหน้ากากอะไรได้ปกติ เราไม่ได้ไปดำใต้ความกดอากาศเหมือนพวกสกูบ้าอะไรเงี้ยมันจะมีความปลอดภัย สามารถคุยตอบโต้กันได้ระหว่างครูฝึกกับนักท่องเที่ยวเราอยู่กันแค่ประมาณเมตรเดียวครับอยู่กันเดียวเราเน้นความปลอดภัย ต้องอันดับหนึ่ง นี้เดี๋ยว ในการรับนี้แล้วครูก็จะสอนประมาณไม่เกิน10 นาทีรับรองได้ทุกคน <laughs> ส่วนมากได้ทุกคนครับครับ นอกจากเรามีชูชีพแล้ว เรายังมี ทีนี้เขาเรียกว่า life buoy life buoy เป็นอุปกรณ์ช่วยชีวิตอีกอย่างหนึ่งสำหรับนำพานักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจะ โดยส่วนมากแล้วที่เห็นจะเกาะกันทุกคน โดยส่วนมากตัวนี้จะเกาะได้ประมาณ3 คน 4 คนได้หมดแต่แค่เราเกาะประคองเพื่อให้ครูเขาเป็นคนนำพาดึง เราจะได้ไปเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวก็จะไม่แตกกระจายออก เราสามารถควบคุมนักท่องเที่ยวให้อยู่ใน การดูแลของเราได้ง่ายครับ เพราะว่าพื้นที่การดำของเรา มันจะเป็นแบบ กระแสน้ำเราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตลอด เราจะไม่ย้อนหลังเราจะเคลื่อนที่ตามน้ำเพราะว่ามีกระแสน้ำครับ เพราะงั้นนักท่องเที่ยวไม่ชำนาญน้ำเนี่ยต้องมีครูดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วเราก็ต้องใช้ไลฟ์บุยในการให้นักท่องเที่ยวเกาะครับ ตัวนี้ลงน้ำได้มีประโยชน์เราสามารถ เอาโอบนักท่องเที่ยวได้หลังในการนำพานักท่องเที่ยวอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะมีสลักให้ครับ ในการนำพานักท่องเที่ยว อะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ไหวจริงๆเป็นรายบุคคลได้ครับ อุปกรณ์ตรงนี้ มีประโยชน์มากครับ <laughs> นี่ไลฟ์บุย เราไลฟ์บุยของครูฝึกเราจะมีประจำตัวทุกคนนะครับ เราจะเน้นครูฝึกต้องมีก็จะจับไลฟ์บุย เที่ยวก็จะเพราะงั้น มีทั้งชูชีพมีทั้งไลฟ์บุย <laughs> แล้วก็มี เรือ safety ครับ เรือเราก็จะอยู่คอยดูแลนักท่องเที่ยวตลอดครับ งั้นมั่นใจได้ครับครูฝึกเราใช้ครูฝึกจำนวนมาก อัตราการ การดูแลนักท่องเที่ยวคือ1 ต่อ 3 คือนักท่องเที่ยว3คนครูฝึก1คนครับเนี่ยไลฟ์บุยเนี่ยครับเพราะงั้นรับรองได้ <laughs> ครูฝึกเราผ่านการฝึก หลักสูตรพิเศษมาทุกคนครับการฝึกทางน้ำการช่วยเหลือเบื้องต้นการช่วยชีวิตการ life saving อะไรพวกนี้ครับ ผ่านการฝึกมาแล้วเป็นข้าราชการทหารทุกคนที่นี่ครับที่ลงน้ำครับนั้นจะมีความสามารถในการว่ายน้ำได้ดีถึงดีมากครับบางคนอาจจะดีมากครับ งั้นมาเที่ยวกับเราแล้วรับรองครับปลอดภัยครับ ตอนนี้การดำของเราก็จะเริ่ม 8:30 น.เดี๋ยวเราจะเริ่มลงน้ำโดยปกติเพราะว่าเช้ามากอากาศมันก็จะเย็นก็ 8:30 น.ถึง 16:30 น.เป็นเวลาที่ดีที่สุดครับ แต่อยากให้นักท่องเที่ยวมาช่วง เช้านะครับตั้งแต่ 8:30 น.ถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยมากันชอบลงกันเย็นๆเพราะคิดว่ามันไม่ร้อนแต่ว่าถ้าเราลงช่วงกลางวันอากาศร้อนเนี่ยรูปมันจะสวยเราถ่ายรูปมามันจะสวยมันจะแล้วเวลาดำน้ำดูปะการังมันก็จะ มีแสงส่องด้วยมันก็จะถ่ายรูปใต้น้ำก็จะชัดใช่ไหมครับถ้าเรามาตอนเย็นอากาศขมุกขมัวมันก็จะถ่ายรูปไม่สวยครับแนะนำอยากให้มากันตอนเช้า ดำน้ำเราก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงทั้งหมดเริ่มตั้งแต่ บีบในน้ำเนี่ยใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีครับ แล้วก็ นั่งเรือประมาณ5นาทีอยู่ในน้ำประมาณ40นาทีถึง45นาทีมาตรฐาน ถ้าใครจะขึ้นก่อนก็ได้ก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ว่าเวลาสำหรับประมาณ45นาทีเนี่ยสำหรับคนที่เราไม่เคยอยู่ในน้ำเนี่ยมันกำลังพอดีเพราะเราอยู่นานกว่านี้ร่างกายเราก็จะ รับไม่ได้ก็มันก็จะเหนื่อยมากบางคนร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนพวกครูฝึกเขาครับครูฝึกเขาอยู่ได้ทั้งวันเงี้ยครับเรามาเที่ยวชั่วโมงหนึ่งผมว่ากำลังดีครับหากไม่เหนื่อยมากครับไม่ทำลายสุขภาพด้วยครับ เชิญนักเที่ยวทุกท่านนะครับมาเที่ยวที่หาดน้ำใสของเราที่หาดน้ำใสก็จะมีกิจกรรมดำน้ำเนี่ยครับเป็นกิจกรรมหนักก็จะมีพายเรือแคนูมี2กิจกรรมซึ่ง ตรงนี้กิจกรรมนี้ก็สามารถมาติดต่อได้พายเรือนี่นะชั่วโมงละ100ครับดำน้ำก็ผู้ใหญ่250เด็ก150บาทต่อคนนะครับกี่คนเราก็ไปเรือมาปุ๊บเราไปเลยเราไม่ได้รอว่าให้นักเที่ยวเต็มลำอะไรอย่างเงี้ยครับเราไปหมดคนเดียวเราก็ไปงั้นมาเที่ยวกับเราประหยัดครับประหยัดแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนครับปลอดภัยด้วยครับ <laughs> เชิญนักเที่ยวทุกท่านครับครับยินดีครับครับขอบคุณครับ